สวัสดีครับสวัสดีค่ะวันนี้เรามาดูวินนี่เรื่องโรงเรียนมาไม่ทำงานทำการอะไรเล่นแต่เกม What the game for s e v year right Oh for seven years You seven year No I eight You eight and then you speed this game <c oughs> นี่นะครับหน้าตาคนแปดขวบนะครับวันนี้เปิดเทอมวันแรกเลกเรียนมาก็วิ่งมาที่คอมเลยครับสวัสดีครับยังเนี่ย I make all the things อย่าง I have aloneI do every day this game to ันน่ร t คอร์ดน e เด็ก a ปด s ว e เบลเยี่ยมอยู่ปอยไรปอ o สองอยู่ second t e a or chicken three t h r e already from in school yeah yeah second e a r I t h e e yeah and what your name นี่เห็นเหดูซีดเกมเฮลิคอปเตอร์ไอเดนคิวดิสว่าคิวดิสอย่าคือถ้าถ้าเป็นเมืองไทยก็อะไรนะเขาเรียกผีเป็ดขายยาวๆแขนยาวๆปากเท่าลูกเข็มนะไอกะโอเคบายบายไปแล้วบายบายก่อนโอ บ๊ายบายสิไปแล้วพ oh. oh. ินนี่บ๊ายบายบ๊ายบาย